กับ อ่าก็สวัสดี FC ทุกคนแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมพาทุกเอ่อวันนี้ผมจะมารีวิวปืนยิงปลานะครับ อุปกรณ์ ที่ผมหาปลาในแต่ละคลิปนะครับที่ผมพาไปลงยิงปลา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ FC อย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับ ปืนผมมันอายหายนะครับเป็นแค่เศษไม้เล็กๆเอง เอามาทำมาครับ ไม้นี้มันเบานะครับ เบามากมันสามารถลอยน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเลยทีละสิ่งนะครับเดี๋ยวมาเลยปืนก่อนนะครับ ก็ปืน ที่ว่า FC ว่า อ่าอยากดูกลไกมันนะครับ ไม่มีอะไรมากจริง ๆ นะครับ นี่ ที่ข้างในนี่ก็คือ ไอ้ซี่น้ำมันนี่นะครับซี่น้ำมันเขียวๆนี่ครับคือแปรงสีควันนะครับ เป็นดำแปรงสีควันนะครับ แล้วก็เอามา ล่นไฟนะครับ แล้วก็มาตีให้แบนๆนะครับตำเป็นแป้นนะครับ นี่ทำเป็นแป้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คือ ตาปูนะครับ ตาปูตัดอ่า เป็นตาปูรำนะครับ เป็นตาปูรำตาปูเล็กๆปอตอก็แล้วก็ตัดอ้วมันออกนะครับ เพื่อที่จะเป็นอ่าตัวยึด อ่าไอรูที่ว่าเล็ก เล็กตรงนี้ครับผม มันก้าวมาจนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาล็อกติดนะครับ นี่ นี่ครับ มันจะล็อกติดแบบนี้ ก็ไอ้ นกนี้ก็คือ ไม่มีได้มาครับเนี่ยนี่ แกจอรูตรงนี้นะครับ จอรู จอรูเพื่อที่จะเอ่อ ใส่ไป ใน อ่ามาจิ้มอ่ามาอ่าตีแปลงสีควันนี้นะครับตีด้านในก็จอรูด้วยนะครับเพื่อที่ ไอ้แปลงสีควันนี้ โยกหรือว่าเนี่ยครับ เป็นไกกดไปมาได้นะครับอายหายนะครับตามมาหายนะครับ แต่ผมเชื่อว่าประสิทธิภาพของมัน คือ สุดยอด คือผมก็อ้ากินกับปืนบอกนี่มานานแล้วนะครับ ก็ ไอ้ตัวนี้ก็คือไว้สำหรับ ไส้ยางนู่นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะสาธิตการยิงให้ทุกคนดูนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการยิงให้ทุกคนดูนะครับ นี่ นี่ครับของผมนะครับ มันจะมาใส่แบบนี้นะครับ นี่ปั๊บ แล้วก็เอายาง มาอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับแค่นี้เอง นี่ครับอายหายนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ทุกคนดูนะครับนี่ นี่ แค่นี้เองครับ ก็เจียกตัวนี้ก็ผมมัดไว้ด้านนี้ครับก็ยางนู่ก็ใส่แบบนี้นะครับ ก็ตอกตาปูไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ รังมัน ก็ใช้ยางสามเส้นนะครับ นี่ FC ก็มาไล่คนนะครับว่าให้ผมรีวิวอุปกรณ์ที่ผมไปยิงปลาด้วยนะครับคนไกลไม่มีอะไรมากจริงๆครับ อายนะครับ เป็นเจ็ดไม้นะครับน่าจะเป็นไม้จำได้ว่าเป็นไม้ ไม้ไม้เตี้ยมนะครับเป็นไม้ต้นเตี้ยม มันจะเบานะครับไม้นี้มันเบานะครับ คือถ้าว่าเราไปยิงปลาใช่ไหมครับสมมติว่าถ้าว่าปืนมันคุบตายเราสามารถอ้าเจือได้นะครับเพราะว่ามันเบานะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไป ดูนะครับ ว่ามันเบาจริงเดี๋ยวจะ นี่คือบ่อปลาผมนะครับนี่เลย นี่ครับดูนะครับ คือถ้าว่ามัน ลอยไปในกล้องเราสามารถอ้าจื้อได้เลยครับนี่ นี่ครับปืนผมลอยเลยนะครับเบา เบามากนะครับ โอเคครับผม ก็ปืนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูนะครับเอ่อ ไฟ ไฟใช้แล้วก็ อ่าที่ FC ตามว่า เอ่อกล้องสามารถ เล่ปลาได้ตรงจุดผมติดกล้องไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ครับก็ต่อมาก็คืออุปกรณ์ คือไฟฉายนะครับ คือผมจะเสิร์ฟไฟฉายรุ่นนี้ครับมันจะมีเป็นตรงนี้นะครับ เป็นที่ว่าสำหรับไว้กาดด้วยนะครับผมก็ใส่ออกนะครับแล้วก็ มาติดอุปกรณ์กล้องโกโปรนะครับก็เป็นแป้น ที่สำหรับหยิบกลองนะครับก็หายหายนะครับนี่ คือถ้าพอเราใส่กลองมันจะเห็นจัดหมดเลยนะครับ อ่า เลน เลนเลนกลองนี้มันจะตรงกับไฟฉายนี่พอดีเลยนะครับทำให้เราเอ็นการเกินไว้กล้องกล้องปลาได้จัดเจนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ในกลองให้ทุกคนดูนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ นี่ครับผมจะใส่แบบนี้นะครับ มันจะสามารถเอ็นหมดเลยนะครับนี่ นี่คือตอนนี้โยตอนนี้โยนเอ่อบนไฟฉายเลยนะครับ สามารถปรับได้นะครับปรับได้ครับปรับได้ ต่ำสูงแล้วแต่ว่าเอ่อปลาจะอยู่อยู่มุมไหนนะครับเราสามารถ เล่ได้เลย ถ้า FC ตอนนี้ตอนไหนอยากจะดำปลาแล้วก็อยากเอ็นปลาใต้น้ำก็ลองเอาวิธีผมไปจ่ายดูนะครับ พอซื้อก๋วยใจดวงผมซื้อกล้อง ซ้ำยิ้มนะครับเป็นดวงเล็กนะครับมันจะมีซ่องไส้นะครับมีดวงเล็กกับดวงใหญ่ แต่ว่านี่จ่ายดวงเล็กดีว่านะครับเพราะมันจะมีเป็นสามารถ อ่าวายวายกลองได้เลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นกลองเล็กๆแบบนี้นะ นี่มันสามารถปรับ ปรับไว้ได้ด้วยนะครับเออ เวลาเราไม่ไม่ใช้งานเราก็ปรับแบบนี้นะครับแล้วเราสามารถดำ ดำปลาได้เลยครับสามารถกุมตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเราใช้งานเราก็ ปาขึ้นไปแบบนี้ได้เลยครับนี่ มันจะโยลักษณะแบบนี้ นี่ครับผม ก็ใครไม่ใครอยาก ทำแบบนี้ก็ไปทำได้นะครับเป็นวิธีหายๆนะครับ ก็นี่คือสปอตไลท์นะครับ ที่ผมไว้ไปดูปลานะครับเป็นสปอตไลท์กลางคืนนะครับสว่างมากเลยนะครับอันนี้ผมซื้อจาก Lazada นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็มันจ่ายได้นานด้วยนะครับอันนี้ ความสว่างมันมากเลยนะครับที่ว่าผมเอาไปจ่ายกลางคืนนี่ นี่ครับ สว่างมากเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาแฟนกอไว้ปะนี้ นี่ครับผมจะเอาแฟน ผมจะเอาแฟนกอไว้แบบแบบนี้นะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมก็ไม่มีให้มากนะครับ ก็มา รีวิวปืนอุปกรณ์หาปลาทุกคนได้ดูแล้วนะครับ อ่าก็ยังอีกยังนะครับที่ FC ก็มาว่าตัวใดจะไปตกปลาทราย กับตะโครตะไคร้รอสักครู่นะครับตอนนี้ลูกผมก็ไม่สบายนะครับก็ไม่อยากไปตามคลิปไกลๆบ้าน ก็อยู่แก่ๆบ้านก่อนนะครับ ก็ นี่หน้ากากนะครับ อันเก้าสิบบาทนะครับผมจ่าย ก็มันรู้สึกจะเจ็บๆหน้าตะกี้นะครับที่กรอบนี้มันจะคมมาก จะเจ็บกลาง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 เกมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับที่ FC ได้คอมเมนต์มา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปทำคลิปด้วยครับขอให้ตาเล่ขอให้ตาดูกันแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิป ตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ